นี่ผมทำละ ทำเป็นเดือยเดือยเดียวเลย เหมือนเชิงเทียนเลย หวังว่าที่คำนวณไว้หล่อตันจะแข็งแรงอย่างที่คิดนะครับ แต่ผมก็คำนึงถึงชั้นนี้อยู่ เดี๋ยวเพิ่มอีกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวชั้นเนี่ยเพิ่มอีกหน่อย เพิ่มให้หนาขึ้นนิดนึง ก็กลัวจะถ่วงน้ำหนักไม่ไหวเหมือนกัน โอเคครับ เอาไปรับน้ำหนัก คำนึง <laughs> ถ้าหลอกตันมันน่าจะไหวนะ เอาละ เดี๋ยวจะเอาเลื่อนไอ้แกนนี้มา ผมยังไม่ได้เชื่อมกันหมด แกนนี้มันอยู่ตรงไหน แกนนี้อยู่นี้ อันนี้ นี่เจอละ เรียงให้มันสวยงามหน่อย โอเค นี่สวยงามนะ เดี๋ยวเชื่อมกันละ เดี๋ยวดูด้านหลังนะ มันจะอยู่ไหมเนี่ย แต่ความตันก็น่าจะอยู่นะ แข็งแรง หล่อตัน โอเคครับ เนี่ยถ้าเกิดได้นะผมไม่แทบไม่ขัดเลย โอเคมาดูกัน เดี๋ยวผม รวมวัตถุกัน แล้วก็แปลงไฟล์ เข้าไปปริ้นกัน เดี๋ยวคอย ปริ้นเสร็จ อีกหน่อยหนึ่งก็จะเสร็จแล้วมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสำเร็จไหม ถ้าเกิดสำเร็จพวกเราสบายเลย ไม่ต้องขัดกันเลย ไม่ต้องพึ่ง support ในโปรแกรมเครื่องปริ้นเลย เรามาทำ support กันเองเลยว่ะ แล้วเราก็ไปหล่อตัน ผมรู้สึกว่าหล่อตันแล้ว พวก support อะแบบมันไม่แข็งแรงอะหรือว่าเราต้องทำเป็นวัตถุ เครื่องมันถึงจะทำให้แข็งแรงก็ไม่รู้ ผมก็อาจจะปรับไม่เป็นก็ได้ ก็เลยใช้วิธีนี้แล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน ให้หลงละกันคุณผู้ชมครับ มองไม่ทันแล้วกล้องผมเลย กล้วยขนมกล้วยป้าอุไรอร่อยมาก <laughs> ติดป้าอุไรไป20 บาทแล้วอุตส่าห์ไปใช้หมดแล้วเพื่อน มาดูงาน support โอเคครับหลวงพ่อกลวยคุณผู้ชมนะครับ ทำ support เองเลย เหมือนเชิงเทียนเลย น่าเป็นหลอบเงินเป็นทองมากเลย โอเคครับ